สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูการเทคอนกรีตนะครับ <coughs> ที่บริษัทเรานะครับ เลือกใช้วิธีการ กระบวนการนะครับที่ทำให้มันเสร็จเร็วนะครับมาดูว่าจะทำยังไงนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็น่าจะเหมาะกับ ผู้รับเหมานะครับที่หรือผู้สนใจที่อยากจะรู้นะครับว่าการเทคอนกรีตนะครับที่มีพื้นที่พันตารางเมตรขึ้นไปเนี่ย เราจะใช้วิธีไหนนะครับที่จะทำให้เสร็จเร็วนะครับแล้วก็ งานออกมาเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ <coughs> ไปดูกันว่าเราใช้เครื่องมือใช้อุปกรณ์ใช้คนงานแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเคเดี๋ยวเราสลับกล้องกันนะครับผม โอเคนะครับอ่าเริ่มแรกนะครับก็ต้องมาดูก่อน ว่าการเทของเรานะครับตัวนี้เราใช้ คอนกรีตทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอโทษทีเมื่อกี้สัญญาณตัดไปนะครับ ไปดูใหม่นะครับผม อ่ะ นะครับอันนี้คือรถนะครับรถปูนนะครับเอ่อทั้งหมดประมาณ ยี่สิบกว่าคันนะครับก็จะมาเทนะครับที่ตัวรถปั๊มตัวนี้นะครับ รถปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นรถนะที่สำหรับปั๊มคอนกรีตนะครับให้ไปในในที่ที่เราจะเทนะครับด้านในนะครับตรงนี้อาคารของเราก็มีขนาดอ่ายี่สิบคูณห้าสิบเมตรนะครับ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับเราไม่ต้องคนนะครับทยอยอ่าเทปูนเข้าไปด้านในนะครับแต่เราจะใช้ตัวรถอ่าอ่าปั๊มตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันคอนกรีตท่อนะครับก็จะเห็นว่างานเนี่ยค่อนข้างที่เร็วมากนะครับตอนนี้เราเทตั้งแต่ตอนประมาณ แปดโมงเช้านะครับก็ประมาณบ่ายโมงยังไม่หยุดเทนะครับ เราเทไปได้ประมาณครึ่งแล้วนะครับครึ่งของอาคารแล้วนะครับครึ่งกว่าๆแล้วนะฮะ ก็ไวมากนะครับอันนี้คือ คนที่ เสื้อน้ำเงินนี้คือมา control เกี่ยวกับปั๊มนะครับท่อปั๊มนะครับอ่าส่วน <coughs> เราจะมีสองทีมนะครับทีมหนึ่งเนี่ยก็คือทีมที่ใช้สำหรับการ ปาดปูนนะครับเทปาดปูนให้ได้ระดับนะครับตรงนี้เนี่ยพื้นเราก็มีการทำระดับไว้แล้วนะครับ โดยการตอกเหล็กไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราปาดปูนได้ระดับแล้วนะครับ เราก็จะมีอีกทีมหนึ่งชื่อว่าเป็นเป็นชุดขัดนะครับ เป็นชุดขัดตรงนี้เราก็จะมีสองทีมนะครับ ทำไมต้องมีทั้งที่ชุดขัดและชุดเทนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าถ้าให้ทีมเทเนี่ยมาขัดด้วยเนี่ย มันจะไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าทีมขัดเนี่ยจะต้องเป็นทีมที่มืออาชีพนะครับต้องรู้ว่า ปูนเนี่ยแห้งประมาณไหนถึงจะขัดได้นะครับแล้วก็การโรยปูนต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้มืออาชีพนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผู้รับเหมาหรือผู้สนใจนะครับที่เราจะทำการเทพื้นโรงงานเองนะครับผมจะมีทิ้งลิงก์ไว้นะครับไม่ใช่ทิ้งลิงก์ดิทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับช่างที่ขัดพื้นนะครับแล้วก็เอารถปั๊มนะครับแล้วก็ปูนนะครับผมจะมีลิงก์ทิ้งไว้นะครับอ่าเป็นเป็นเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับก็ยินดีนะครับติดต่อโดยตรงเลยนะครับไม่ต้องมาผ่าน G-plus Solution นะครับอันนี้เราก็ จะให้ เหมือนกับว่าเป็นการโฆษณาให้เขาด้วยไปในตัวนะครับเพราะว่า ผมติดต่อแล้วเนี่ย แต่ละชุดที่ผมติดต่อเนี่ยถือว่าได้มาตรฐานนะครับโอเคมากเลยนะครับ ทำงานดีมากเลยนะฮะ อันนี้โรงงานของเราเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการเทพื้นนะครับก็เบรกงานเหล็กไว้ก่อนนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องมาทำงานเหล็กต่อนะฮะ แล้ว <coughs> เราก็จะ มุงหลังคานะครับผม เราก็จะมุงหลังคา นะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูงานขัดกัน อันนี้ก็ ขั้นตอนการขัดนะครับก็ต้องอันดับแรกนะครับเราก็ต้องขัดหยาบนะครับเพื่อเปิดหน้านะครับเพื่อขัดให้หน้าเนี่ยเรียบก่อนนะครับ ดังสังเกตดูนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องขัดแล้วก็จะมี จาดถาดนะครับถาดกลมๆเนี่ยนะเพื่อขัดให้หน้าเนี่ยมันเรียบซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วพอขัดหน้าหยาบอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยได้ระดับแล้ว เราก็จะทำการเอา เขาเรียกว่า Floor Hard ผง Floor Hard นะครับ ผง Floor Hard เนี่ย มาโรยนะฮะมาโรยโรยให้สม่ำเสมอกันประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับหลังจากที่เราขัดหยาบเสร็จแล้วนะครับโรยเสร็จแล้วนะครับพอได้ พื้นผิวที่มันหมาดๆพอจะขัดมันได้แล้วนะครับเราก็จะเอาตัวถาดกลมเนี่ยออกนะครับ เอาถาดกลมออกแล้วหลังจากนั้นก็มันจะเป็นใบขัดนะครับใบขัดมันนะเราก็จะขัดมันช้ารอบหนึ่งนะครับแล้วก็ขัดมันเร็วนะครับเพื่อให้มันขึ้นเงาอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็บอกได้เลยว่าต้องใช้มืออาชีพนะครับในการทำงานนะฮะ อ่านี่เราเอาท่อมาแล้วนะครับเราเอียงท่อมาแล้วนะ ต้องเถิบหน่อยนะฮะ นี่คือ ตัว บริษัทปั๊มนะครับอ่าถ้ายังไงติดต่อได้นะครับนี่เบอร์โทรศัพท์อ่ะขึ้นให้เลย ที เอ เค นี่นะครับ อ่านี่ก็เป็น ทีมปาดของเรานะครับ นี่นะครับทีมปาดของเรา ตรงมันจะมีบริเวณหนึ่งนะครับที่เป็นปูนเก่าตรงนี้นะครับเราจะต้องเอาน้ำยาประสานปูนเก่านะครับลงก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวพื้นปูนเก่ากับคอนกรีตใหม่นะครับมันจะไม่ประสานกันนะครับมันจะร่อนนะฮะเราก็ทำการเทไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ อ่าเราทำการปาดสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นะฮะปาดสามเหลี่ยมแบบนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็รอหมาดมานะครับแล้วก็เราก็จะทำการ ขัดมันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นผู้รับเหมาของเรานะครับ ช่างยาวนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปให้นะครับ ช่างยาวนี่นะครับสุดยอดนะครับ ก็ทำทั้งงานโครงสร้างเหล็กนะครับแล้วก็งานปูนนะครับ ยังไงก็สนใจก็ทักทายได้นะครับแต่ถ้าจะให้ G-plus เนี่ยรับเหมาทำทั้งหมดก็ได้เลยนะครับยินดีนะครับ ยินดีบริการนะครับแต่ถ้าเกิดจะช่างจ้างช่างโดยตรงก็ยินดีเหมือนกันครับไม่มีปัญหาครับเราถือว่าเราช่วยๆกันนะครับ อ่านี่นะครับนี่คือ ขั้นตอนนะครับกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเทปูนนะครับขนาด พื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับอันนี้เราน่าจะเททั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คิวเนี่ยในหนึ่งวันเสร็จนะครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เมื่อกี้ก็เจอปัญหาว่า คนที่ขัดมันนะครับเขาบอกว่าเราจะต้อง มีน้ำนะครับ <coughs> มีน้ำตลอดเวลานะครับน้ำก็ต้องก็ต้องได้ ต้องฉีดได้นะครับถ้าเป็นน้ำไหลลินๆเงี้ยก็จะไม่เหมาะนะครับเราจำเป็นต้องมีน้ำนะครับในการขัด ขัดพื้นผิวเนี่ยตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเสียงชัดเจนไหมครับ ก็ถ้าชอบนะครับถ้าชอบคลิปอย่างนี้นะครับการไลฟ์สดแบบนี้นะครับก็กดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็แชร์นะครับให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะก่อสร้างอาคารสำเร็จรูปนะครับอ่าส่วนหลังนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างเหล็ก truss นะครับอ่าผมก็จะมีเป็นลักษณะโครงสร้างเหล็ก truss ด้วยแล้วก็จะมีโครงสร้างที่เป็นเหล็ก cold form นะครับแล้วก็จะมีโครงสร้างที่เป็นเหล็ก พี อี บี นะครับหรือ Build Up Section นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cellular beam เราก็มีนะครับก็บ้านผนังโฟมนะครับก็ดูตามคลิปต่างๆที่เราโพสต์ไว้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ แต่ละสัปดาห์นะครับ ผมจะมีคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นประสบการณ์งานจริงนะครับเผื่อว่าเป็นไอเดียนะครับในการทำงานนะครับของเพื่อนๆนะครับ แล้วเรามีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับท่านใดที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ให้พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีนะครับที่จะเอาไปพัฒนานะครับ การทำงานต่อไปนะครับ ผมให้ ให้งานเนี่ยได้คุณภาพนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ